ครับสวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยมีแฟนคลับถามคำถามที่น่าสนใจทีเดียวเกี่ยวกับการขอตั้งผู้จัดการมรดกของผู้ตายที่ศาลเนี่ยนะครับกรณีเราเป็น ทายาทสมมุติว่าพ่อแม่ของเราเสียชีวิตเราเป็นลูกแล้วกันนะฮะเราเป็นลูกเราเป็นทายาทเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกนะฮะแล้วเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราจะขอจัดการมรดกออนไลน์แบบขึ้นศาลออนไลน์เข้าไลน์วิดีโอคอลนะครับแล้วก็ผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet หรือผ่าน Zoom ได้หรือไม่นะฮะก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่า ตามระเบียบของศาลแล้วนะครับ การขอพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์หรือการพิจารณาคดีออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet ไลน์ Zoom เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นการเข้าระบบผ่านอินเทอร์เน็ตที่ท่านนั้นนะพักอาศัยในประเทศไทยเท่านั้น กรณีที่ท่านนั้นอยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะขอให้มีการ จัดตั้งผู้จัดการมรดกออนไลน์ได้นะครับอันนี้คือตามระเบียบศาลนะครับก็ควรที่จะกลับมานะครับในการตั้งผู้จัดการมรดกออนไลน์ส่วนเอกสารถ้าอยากจะมีการปรึกษาล่วงหน้านะครับสามารถที่จะจัดเตรียมได้นะครับโดยทนายความวีรยุทธ์เนี่ยนะฮะก็รับจัดตั้งผู้จัดการมรดกออนไลน์วันนี้แล้วทั่วประเทศไทยนะครับก็จะมีการมัดจำนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะส่งเอกสารให้ดูผ่านไลน์ท่านเรียงเอกสารสแกนมานะครับถ้าท่านอยู่ต่างประเทศแล้วก็เอกสารครบนะครับท่านกลับมาประเทศไทยเอาเอกสารให้ทายาทเสร็จเรียบร้อยพร้อมแนบบัตรประชาชนพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมายื่นขอจัดตั้งผู้จัดการมรดกทางออนไลน์ได้แล้วนะครับหรือท่านวันที่ติดต่อทนายเนี่ยอยู่ต่างประเทศแต่ท่านนะครับภายหลังเนี่ยกลับมาประเทศไทยในวันที่ศาลให้ออนไลน์เนี่ยท่านก็สามารถสืบพยานออนไลน์ได้นะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อยากจะกดไลค์กดแชร์นะครับสนับสนุนช่องก็ติดต่อกันมาได้นะครับสวัสดีครับ